สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นคอจีน มีเจาะหยดน้ำนะคะ ติดกระดุมห่วง1เม็ด เป็นงานแขนกุดนะคะ ชุดเดรสเข้ารูป จะมีต่อเอวนะคะ ประมาณ2เซน ตัวกระโปรงเนี่ยเป็น8ชิ้นนะคะ บาน จะมีเส้นที่คัดไหล่ ตรงเนี้ยจะมีแขนนะคะ ข้างในเนี่ยเป็นแขนกุด มีแขนแล้วก็ลูด ด้านหลังนะคะ เป็นงานซิปหลัง